กราบสวัสดีครับ วันนี้ไปตกปลากับเซียนปื้มเหมือนเดิมครับเซียนปื้มปิดเทอมแล้วจะไปด้วยตลอดครับช่วงนี้
ครับวันนี้ไปตกปลากด กับเซียนปื้มครับนี่อุปกรณ์ของเรากองอุปกรณ์น้ำกินแล้วก็กระติกครับนี่ รอชมผลงานกันเลยครับวันนี้กับเซียนปื้มครับ ว่าจะเป็นยังไง จะมาไหมครับ
มาครับ
ต้องมาแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ใช้เหยื่ออะไรครับ
ตกปลากดเซียนอึ่งครับ
นี่ฝากไปด้วยครับไปไปหาผลงานกัน
เอาละครับเราก็มาถึงหมายกันที่เรียบร้อยแล้วเซียนปื้มก็วัดเป้าไปแล้วครับ ยังจับจังหวะเองไม่ได้ครับตอนนี้ มาใหม่มาใหม่ไม่ได้ตกปลากดนานเซียนปื้มบอก
แล้ว
นี่อ้าวใส่เหยื่อเอง แต่เหยื่อใส่เป็นครับจำวิธีใส่เหยื่อได้ ใส่เสร็จชอบดมครับทีนี้ หลังจากที่ใส่เสร็จก็เอาขึ้นมาแล้วปลาหนึ่งตัว ปลาไม่เข้าย้ายหมายไป เอาละครับลุงก็เอาขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ยเราเนี่ย
เร็ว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 รีบใส่เร็วเร็ว ปลาจะไปหมด
นี่มันต้องตีลงไปไกลทำไม ตีลงไปไกลถึงพวก
เซียนปื้มก็ รีบไม่เป็นครับ เอาตานี้มาแล้ว ดูครับลุงปึ๊บปึ๊บไม่ได้ลุงไม่ได้ลุงได้กิ่งไม้ไม้นี้ นี่เซียนปื้มก็วัดให้ดูแล้วครับ วัดมาแล้วเป็นไงเซียนปื้ม เซียนปื้มยิ้มนี่ ในใจก็จะคิดว่าลุงอ่อนลุงอ่อน ปลดให้หน่อย
เอา
ฟังจังหวะนี้ครับ
อุ้ย
นี่กว่าเซียนปื้มจะคีบปลาได้ครับ ต้องฝึกครับต้องฝึก วันนี้โดนสะกิดไปสองรอบครับดีแต่ไม่เข้า <laughs> สะกิดผ่านๆนะครับเซียนปื้มบอก ก็เลยบอกให้เป็นบทเรียนครับนี่เราก็ตกกันไปเรื่อยๆครับ ตกกันไปเรื่อยๆผัดกันได้ นี่ครับลุงได้บ้างปื้มได้บ้างครับ ผัดกันไปครับ ปลาเข้าบอกเซียนปื้มเร็วๆ รอบหน้าแน่นอนครับรอบหน้าทางใครทางมันเหยื่อใครเหยื่อมันครับวัดกันเลยรอบหน้าคุยกับเซียนปื้มแล้ว ตกด้วยกันทีไรมีแต่บอกว่าได้เยอะกว่าลุงตลอดเลย เดี๋ยวรอบหน้าวัดกัน
โอ้คือย่างสีเป็นนันโน่หมานบ่ครับ
หมานครับ
ใส่เหยื่อยังครับ
ตกปลากดเซียนอึ่งครับ
โอ้ใส่ปลา เบ้ยบุญครับ นี่